วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลพิปูนผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพิปูนโดยนายธนาพร จินตุลากำนันตำบลพิปูน นายจิรพงษ์หะนนท์นายกเทศมนตรีตำบลพิปูนขอเชิญร่วมหานสืบสานประเพณีลอยกระทงณริมคลองพิปูนตำบลพิปูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช กำหนดจัดหานวันที่ 18 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ย้ำอีกที่กำหนดจัดหานวันที่ 18 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้เจอกันที่ณริมคลองพิปูนบ้านเรา เริ่มหาน 18 พฤศจิกายนวงเทวันคนบันเทิง 19 พฤศจิกายนการแสดงนักเรียนกลุ่มแม่บ้าน
มันยากใช่ไหม หากจะทิ้งใครสักคน ช่างสับสน กับคนใกล้เคียงหัวใจ
พลาดไม่ได้ 20 พฤศจิกายนย้ำ 20 พฤศจิกายนชมคอนเสิร์ตใหญ่วงสกายพาร์ท
ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
21 พฤศจิกายนวงเหนือฟ้าวาไรตี้ 22 พฤศจิกายนการแสดงนักเรียนกลุ่มแม่บ้าน
เธอให้ฉันเลิกกินน้ำท่อมเธอให้ฉันเลิกดูดใบจากเธอให้ฉันเลิกสั่งสรรค์ที่บ้านเพื่อน
พลาดไม่ได้ 23 พฤศจิกายน ชมคอนเสิร์ตใหญ่ทีเดชทองอภิชาติ
เพื่อความสุขของเธอพี่พร้อมทำให้เธอทุกอย่าง จะทรมานเต้นลิงเต้นคางาเพื่อน้องนางพี่เต็มใจ
24 พฤศจิกายนวงสกายวาไรตี้ 25 พฤศจิกายนประกวดนางนพมาศเด็กรอบแรก 26 พฤศจิกายนวงซันบ็อกปิดท้ายหาด 27 พฤศจิกายนเวลา 18.00 น.ถึง 20.00 น.กิจกรรมวันลอยกระทงประกวดนางนพมาศรอบชิงชนะเลิศ
เศรษฐกิจไม่ดี ค่าแรงภาษีก็เดินสวนทาง
อย่าพลาด 27 พฤศจิกายน ชมคอนเสิร์ตใหญ่ ศิลปินสาวมอมแมมสุดแรง
กลับมาถามใจตัวเองว่ายังมีแรงเลือดสักแค่ไหน คนข้างหลังยังไม่สบาย จะให้ทอดใจง่ายๆคงไม่ไหว
เที่ยวหานดี เที่ยวหานลอยกระทง 18 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ เจอกันที่ณริมคลองพิปูน ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน แล้วพบกันอย่าพลาด
พ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้สร้างอะไรไว้ให้ฐานะไม่ดีเหมือนใคร แต่หัวใจไม่เคยท้อ รอลูกก่อนนะ พ่อแม่จ้าลูกต้องทำ